ผมชื sure ่อรัตนะคูนานนพลัดครับอาชีพเดิมของผมเป็นเจ้าของโครงการบ้านและที่ดินรัตนะลิเวอร์แลนด์เมื่อ13าปีก่อนผมเป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถที่จะเดินหรือไม่สามารถที่จะใช้มือได้เลยนะครับคุณกิติยมสงและหมอเมตตาสินบุตรได้นำผมส่งไปยังโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งหมอใหญ่เข้ามาตรวจอย่างละเอียดบอกว่าผมเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบหมอให้ยามา3อย่างนะครับ คื 1> อ 1. ยาละลายริ่มเลือด 2. ยาขยายหลอดเลือด 3. ยาแก้ปวดนะครับเสร็จแล้วตอนเที่ยงท่านประธานสุก,กิจสัพเพพลายไปเยี่ยมผมได้นำเซนิตินไปให้ผมปรยาเอาให้ทานทันที6สีนะครับอย่างละ2เม็ดรวมละสิบสเม็ดทานกลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับ ลุ่งเช้ามาเช้ามืดพยาวน้าให้ทานอีก6กสีสิเมตรตอนสายหมอหมอคนเดิมมาตรวจหมอรู้สึกง,งงครับเอ๊ะเมื่อวานนี้เข้ามาปักเบี้ยวแล้วทำไมตอนนี้ทำไมมันหายปักเบี้ยวแล้วหมอก็บอกว่าเนี่ยลองลอง,ลองจับมือหมอเดจับเบ้นแน่นเอีย้ยเบี้ยเลยครับมันแรกมาไม่สามารถจับได้พอเสร็จแล้ว หมอให้ผมทำได้ผมทำได้ทุกอย่างหมอบอกคุณนี่มาสจั์มากนะครับพอเสร็จแล้วตอนเย็นคุณหมอเด้มาตรวจผมอีกทีหนึ่งคุณหมอก็บอกว่าเออดีขึ้นเยอะครับเพราะผมผม,ผมทานสเนตียรินมาตลอดนะครับไม่ได้หยุดเสร็จแล้วผมบอกคุณหมอครับในเมื่อผมหายแล้วผมขอกลับบ้านได้ไหมครับคุณหมอบอกถ้าพรุ่งนี้เดียวกานนี้ให้กลับบ้านได้เลย <S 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 ถึงพรุ่งนี้คุณหมออนุญ,ญาตให้กลับบ้านได้นะครับขอบคุณสเตียินครับ